เริ่มต้นขึ้นมาเวลาคนเรานั่งสมาธิเนี่ยนะโดยสัญชาตญาณเนี่ยมันจะเพ่งอยู่กับอะไรอย่างหนึ่งนะด้วยความเข้าใจผิดๆว่าการเพ่งในณจุดแคบๆตรงนั้นเนี่ย จะก่อให้เกิดสมาธินะอย่างเช่นพอหลับตาลงไปว่าจะจ้องลมหายใจหรือว่าไปบริกรรมพุทโธหรือบริกรรมคำอะไรก็แล้วแต่ที่ยึดไว้ประจำใจ เสร็จแล้วไอ้อาการเพ่งแบบคับแคบนั้นเนี่ยมันก็ก่อให้เกิดความรู้สึกอึดอัดความรู้สึกอึดอัดก่อตัวมากขึ้นมากขึ้นนะสะสมไปตามนาทีตามชั่วโมงที่ผ่านไปสุดท้ายพอออกจากสมาธิรู้สึกเหนื่อยเหลือเกินรู้สึกว่าไม่ได้อะไรเลยไม่ได้ความนิ่งไม่ได้ความสงบไม่ได้ความรู้สึกปิติสุขอะไรแบบที่เขาว่าว่ากันมีแต่ความรู้สึกเหนื่อยอ่อนหรือกระทั่งมีความเคร่งเครียดนะอันนี้ก็เป็นเพราะว่านั่งสมาธิผิดมุมมองตั้งมุมมองไว้ผิดตั้งแต่เริ่ม ทีนี้เรามา ก่อนที่จะมาถึงอานาปานสติเนี่ยผมก็จะให้เคลียร์ไอ้จุดที่มันเป็นอุปสรรคขัดขวางสมาธิซะก่อนนั่นคือความเป็นร่างกายและความเป็นจิตใจนะที่มันจับมันวางมันเพ่งอยู่กับอะไรที่มันผิดผิด เริ่มต้นขึ้นมาเรานั่งอยู่กับเก้าอี้อย่างนี้ไม่ต้องไปนั่งขัดสมาธิไม่ต้องไปพยายามที่จะดัดท่าทางให้มันผิดปกติอะไรทั้งสิ้นเนี่ยเวลาที่เรานั่งอยู่กับเก้าอี้อย่างนี้เนี่ยนะ มันจะเหมือนกับเป็น อิริยาบถปกติด้วยซ้ำเพราะว่าคนเราเนี่ยมักจะนั่งอยู่บนเก้าอี้กันเป็นเป็นส่วนเป็นส่วนใหญ่นะฮะ ในแต่ละวันเนี่ยเราจะนั่งอยู่ที่บ้านก็ตามนั่งอยู่ที่ทำงานก็ตามมันจะอยู่ในอิริยาบถซึ่งนะมีเก้าอี้รองรับอยู่เพราะฉะนั้นถ้านั่งแบบนี้เนี่ยมันใช้ได้ ทุกสถานที่ทุกเวลาที่เราหาเก้าอี้ได้นะไม่จำเป็นต้องไป พยายามดัดพยายามฝืนโดยเฉพาะสำหรับผู้เริ่มต้นและผู้ที่เริ่มสูงวัยนะครับบางทีการนั่งขัดสมาธิหรือที่เรียกว่าขัดสมาธิเพชรเนี่ยมันลำบากเป็นความลำบากแก่กายนะก็อาจจะมาเริ่มต้นด้วยการนั่งเก้าอี้ได้นะเมื่อทำสมาธิไปจนกระทั่งเกิดความรู้สึกปิติเกิดความรู้สึกสุขนะจนกระทั่งไอ้ความ กวัดแกว่งของร่างกายเนี่ยมันสงบระงับลงอันนั้นค่อยไปนั่งสมาธิแบบที่เรียกว่าขัดสมาธิเพชรนะมันยังไม่สายมันจะรู้สึกว่าเออขัดขัดสมาธิเพชรแล้วไม่เมื่อยไม่ขบนะอันนี้ก็เป็นเพราะว่ามีปิติไปหล่อเลี้ยงนะถ้าทางกายถ้าทางกายก็บอกว่ามีสารเอนโดรฟินหลั่งมันทำให้ไอ้ร่างกายเนี่ยเกิดความ อ่อนหยุ่นนะกล้ามเนื้อมันไม่เกร็งมันไม่รัดมันมีความผ่อนคลายมันถึงได้สบายถึงแม้ว่าจะนั่งต่อเนื่องกันนานๆเป็นชั่วโมงก็ตามอันนี้ถ้ายังไม่ถึงขั้นนั้นเรามาเริ่มต้นจากเบสิกกันก่อนนะเริ่มต้นจากการที่เราวางเท้าราบกับพื้นนะแล้วก็วางมือราบกับหน้าตัก ขอตั้งหลังตรงนะการรู้สึกถึงหลังตรงเนี่ยมีส่วนสำคัญมีส่วนช่วยให้เกิดความรู้สึกถึงร่างกายเกิดความรู้สึกถึงความมีอยู่ของอิริยาบถนั่งนะถ้าหากว่าเราไม่สามารถรู้สึกถึงอิริยาบถนั่งได้เนี่ยบางทีมันลำบากที่จะจับเอา สิ่งใดสิ่งหนึ่งมาเป็นตัวตั้งในการเริ่มต้นเจริญสติทำสมาธิแบบอานาปานสติที่พระพุทธเจ้าสอนนะ ถ้าหากว่า เราสำรวจลงไปที่ฝ่าเท้ารู้สึกว่ามันยังเกร็งอยู่มันยังงออยู่นะก็แบราบซะทำให้เกิดความรู้สึกอ่อนสลวยนะคือเกิดความรู้สึกผ่อนพักสบายที่ฝ่าเท้าเนี่ยไอความรู้สึกผ่อนพักที่ฝ่าเท้าเนี่ยตรงนั้นมันเริ่มมีสติเข้ามาที่กายแล้วนะแทนที่จะต้องเพ่งจุดใดจุดหนึ่งหรือว่าแทนที่จะต้องบริกรรมอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งแบบเคร่งเครียด เราแค่สำรวจฝ่าเท้าแล้วผ่อนคลายออกไปนี่ตรงนี้เข้ามาที่กายแล้วนะสติมันอยู่กับเนื้อกับตัวเรียบร้อยแล้ว พอ รู้สึกถึงความสบายที่ฝ่าเท้านะก็มารู้สึกถึงความสบายที่ฝ่ามือถ้าหากฝ่ามือยังกำยังเกร็งนะหรือว่า มีอาการผิดปกติอย่างใดๆเนี่ยเราก็แค่วางฝ่ามือราบกับหน้าตักนะให้เกิดความรู้สึกว่าเออนี่เราวางจริงๆวางเนี่ยอาการวางเนี่ยนะคนมักจะเปรียบเทียบกับเอาฝ่ามือมาเป็นสัญลักษณ์ของการวางเพราะว่าเวลากำเนี่ยมันมีมือนี่แหละที่กำมากที่สุดนะมีมือนี่แหละเป็นสัญลักษณ์ทางใจที่ไม่ยอมปล่อยแต่ทีนี้ถ้าหากว่าเรารู้สึกถึงฝ่ามือที่ วางราบสบายตรงนี้มันเกิดความรู้สึกเหมือนปล่อยเหมือนวางขึ้นมา ตรงที่ฝ่าเท้ากับฝ่ามือมันมีความผ่อนพักสบายคุณจะรู้สึกว่างๆขึ้นมาว่างที่ฝ่าเท้าว่างที่ฝ่ามือนั่นมันเป็นการสั่งสมความว่างขึ้นมานะไล่ขึ้นมาถึงใบหน้าลองสำรวจสังเกตดู ว่า หัวคิ้วยังขมวดอยู่ไหมนะหรือว่าขมับยังตึงอยู่ไหม ต้นคอยังเกร็งอยู่ไหมถ้าหากว่ารู้สึกถึงอาการเกร็งอาการตึงหรือว่าการทำงานของมัดเนื้อแบบ แบบไหนนะหรือว่าจุดใดเนี่ยเราก็แค่รู้ไปมันจะคลายออกมาเองเหมือนกับที่เราสำรวจฝ่ามือเนี่ยถ้าหากว่าเห็นว่ามันกำอยู่เราแค่แบมันออกไปวางราบมันในอาการปล่อยวางแบบเดียวกันนะ กล้ามเนื้อบนใบหน้าก็เป็นแบบนั้นฉันใดก็ฉันนั้น เมื่อสำรวจสังเกตทั้งฝ่าเท้าฝ่ามือแล้วก็ทั่วทั้งใบหน้าแล้วว่ามันผ่อนคลายจริง คุณจะเกิดความรู้สึกสบายทั่วทั้งตัวขึ้นมา นั่นเพราะว่าสามจุดเนี่ยเป็นสามจุดสำคัญที่สุดนะที่รวบรวมเอามัดเนื้ออื่นๆในร่างกายไว้ถ้าหากว่าสามจุดนี้ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อมันก็สบายตามไปด้วยไม่ว่าจะเป็นส่วนใดของร่างกาย ตรงความรู้สึกว่าร่างกายไม่กำไม่เกร็ง ตรงนั้นแหละที่ นะร่างกายสภาพของร่างกายเนี่ยอยู่ในสภาพอ่อนควร ที่จะเริ่มฝึกอานาปานสติแล้ว นี่ที่ ไล่ตั้งแต่เท้ามือมาจนถึงใบหน้ายังไม่ได้เข้า การฝึกอานาปานสตินะ อานาปานสติเริ่มต้นตอนที่ร่างกายมันเหมือนจะพร้อมแล้วนี่แหละ หากว่าใครรู้สึกถึงอาการฟุ้งซ่านรู้สึกถึงอาการเกร็งรู้สึกถึงอาการไม่พร้อมก็กลับไปไล่สำรวจใหม่ไม่ต้องพยายามบังคับจิตใจตัวเองให้สงบไม่ต้องพยายามสั่งตัวเองให้มีสติ แค่สำรวจสังเกตไปฝ่าเท้ามันยังเกร็งอยู่ไหมฝ่ามือยังกำอยู่ไหมใบหน้าส่วนใดส่วนหนึ่งมันยังมีอาการขมวดยังมีอาการตึงอยู่ไหม แค่สำรวจสังเกตมาเท่านี้เนี่ยนะสติมาอยู่กับเนื้อกับตัวเรียบร้อยเอาละพอมาอยู่กับเนื้อกับตัวเรียบร้อยร่างกายนะคอตั้งหลังตรง มีความรู้สึกผ่อนคลายสบายอยู่ในอาการพักทั้งตัวแบบนี้ เราแค่สำรวจสังเกตต่อไปเหมือนถามตัวเองเนี่ยจังหวะนี้ร่างกายมีความต้องการลมหายใจเข้าไหมไม่ใช่ไปรีบร้อนไม่ใช่ไปพยายามบังคับดึงเอาลมหายใจเข้ามาทั้งๆที่ร่างกายมันยังไม่ได้เรียกร้อง เพราะว่าอาการที่รีบร้อนดึงเข้ามาหรือบังคับให้มันวิ่งเข้ามาเนี่ยนะไอ้ตัวนี้เนี่ยมันเป็นภาวะที่เกิดจากความอยากอยากจะสงบอยากจะทำสมาธิอยากจะให้มีสติ ไอ้ความอยากเนี่ยมันทำให้เกิดการบดบังมันไม่ใช่เกิดการเปิดเผยนะฮะสังเกตดูที่อาการทางใจเนี่ยอยากเมื่อไหร่มันรู้สึกมืดมืดทึบๆเมื่อนั้น มันรู้สึกถึงอาการกระวนกระวายเมื่อนั้น มันรู้สึกร้อนๆมันรู้สึกว่าไม่สงบไม่เย็นเนี่ยอันนี้แหละ ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าต้นเหตุของความทุกข์มันก็มาจากอาการดิ้นรนทะยานอยากของใจนี่แหละ ถ้าหากว่าเราดูลมโดยไม่อาศัยความอยากเป็นเครื่องดูแต่อาศัยความรู้รู้ว่าอะไรรู้ว่าร่างกายถึงจังหวะที่จะต้องดึงลมหายใจเข้ามาแล้วหรือยังถ้าหากว่าถึง จังหวะที่ร่างกายมันควรจะดึงลมเข้ามาเราจะรู้สึกเหมือนขาดเหมือนร่างกายมันหิว หิว ลมหายใจนะฮะ ตรงนั้นเราค่อยลากเข้ามาช้าๆสบายๆ พอเข้ามาจนสุดเรารู้สึกถึงความอึดอัดทางกายนะเราก็ปล่อยพ่นลมหายใจระบายออกไปสบายๆเช่นกันเข้ามาแค่ไหนออกไปแค่นั้น เมื่อลมหายใจหยุดสิ้นสุดที่ตรงไหนนะอย่าเพิ่งรีบร้อนดึงลมเข้ามาทันที ให้สังเกตดูว่าร่างกายเนี่ยตามจริงแล้วอยากจะได้ลมหายใจเข้ามาแล้วหรือยังถ้าหากว่ายังไม่ได้ไม่ไม่ได้มีความต้องการลมหายใจเข้ามาเราก็ปล่อยให้มันนั่งนิ่งๆสบายๆนั่นแหละ เราจะพบว่าตอนที่ร่างกายไม่ดึงลมเข้าไม่ระบายลมออกมันก็มีสติไปอีกแบบหนึ่งมีความรู้สึกเหมือนโปร่งเหมือนเบาเหมือนนิ่งเหมือนสงบสงบจากอาการเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้นนะมันจะอยู่ในอาการไม่ไหวติงอยู่พักหนึ่ง อาการที่นิ่งไม่ไหวติงอยู่พักหนึ่งเนี่ยนะมันทำให้เราสามารถตั้งหลักรู้ต่อไปได้ว่าร่างกายถึงเวลาที่จะลากลมหายใจเข้ามาแล้วหรือยังถ้าหากว่าถึงเวลาแล้วเราก็ลากเข้ามาตามอาการของร่างกายนะไม่ใช่ตามความอยากของจิตใจ เนี่ยพอเรารู้อยู่อย่างนี้นะเห็นว่าลมหายใจเดี๋ยวก็ผ่านเข้าผ่านออกผ่านเข้าผ่านออกไปเนี่ย มันจะเกิดความรู้สึกสงบขึ้นมาสงบอย่างผู้รู้สงบอย่างผู้ดูว่าลมหายใจมันแสดงความไม่เที่ยงอยู่นะเดี๋ยวก็เข้าเดี๋ยวก็ออก แล้วบางทีนะเราลากเข้ายาวๆ สองสามครั้งมันเกิดความรู้สึกอึดอัด ครั้งต่อๆไปนะระลอกลมหายใจที่ต้องการมันก็สั้นลง นี่ตรงนี้มันก็เริ่มแสดงความไม่เที่ยง นะของลมหายใจยาวและลมหายใจสั้นพอสั้นไปหลายๆครั้งเข้าบางทีมันเกิดความรู้สึกหิวหิวมากขึ้นนะเราก็ลากลมหายใจยาวขึ้นไอ้นี่อาการมันเป็นอย่างนี้เป็นอาการของธรรมชาติไม่ใช่อาการตามใจอยากแต่เป็นความรู้สึกว่าเออนี่ธรรมชาติเขาบอกอย่างนี้เขาเป็นไปอย่างนี้แล้วเรามีหน้าที่แค่เฝ้าดูเฝ้าสังเกตอยู่เฉยๆจิตมันก็เกิดภาวะหนึ่งขึ้นมาภาวะรู้อยู่เฉยๆไม่ใช่รู้แบบเฉื่อยชานะรู้แบบตื่น รู้แบบมีความสว่างเห็นความจริง ว่าร่างกายนี้ยังต้องพึ่งพาลมหายใจอยู่ตลอดเวลา ถึงเวลาที่ลมเข้าเราก็เห็นว่าลมเข้าถึงเวลาที่ลมออกเราก็เห็นว่าลมออก ถ้าหากว่าใครเกิดความรู้สึกว่าฟุ้งซ่านเกิดความเกร็งขึ้นมาใหม่เราก็สำรวจสังเกตไล่ขึ้นมาจากฝ่าเท้าฝ่ามือแล้วก็ใบหน้านะฮะมันก็จะกลับเข้ามาอยู่กับ เนื้อกับตัวเหมือนเดิมเหมือนตอนเริ่มทำบ่อยเท่าที่มันจำเป็นทำบ่อยเท่าที่เราจะเห็นนะความฟุ้งซ่านหรือว่าความเกร็งความกำอาการขมวดอาการตึง เราเห็นอาการอะไรก็แล้วแต่ที่มันปรากฏอยู่กับร่างกายที่มันเป็นอาการผิดปกติไปจากภาวะพร้อมทำสมาธิเนี่ยเราก็ไล่สำรวจสังเกตมาเลยตั้งแต่ฝ่าเท้านะขึ้นมาฝ่ามือแล้วก็ใบหน้า พอเราเห็นถึง ความไม่เที่ยงของลมหายใจนะสิ่งที่มันจะได้ขึ้นมาเป็นตัวตั้งเป็นหลักตั้งของการเจริญสติก็คือจิต จิตที่มันว่างจากอุปทานเป็นแวบๆนะถึงแม้ว่าจะทำเป็นครั้งแรกแต่หากทำถูกทาง ทำได้อย่างตรงตามที่พระพุทธเจ้าท่านตั้งเข็มทิศไว้ให้นะเราก็จะรู้สึกขึ้นมาอย่างน้อยชั่วแวบหนึ่งชั่วขณะหนึ่งที่จิตมันนิ่งมันมีความสว่างมันมีความสงบมันมีความสบายพร้อมรู้พร้อมที่จะตื่น มันจะเห็นว่าเออที่ลมหายใจทั้งเข้าทั้งออก มันเป็นแค่กองลมที่ถูกรู้ถูกดู โดยความนิ่งความสว่างของจิต มันจะเริ่มแยกได้ นะว่าไอ้ที่เคยรู้สึกว่าเป็นลมหายใจของเราเนี่ยที่แท้มันแค่ลม ชั่วคราวนะที่ผ่านมาชั่วคราวผ่านเข้าผ่านออกชุดหนึ่งมันเป็นคนละชุดกันตลอดชีวิตเลยแต่เราเข้าใจว่าเป็นลมหายใจของเรามาตลอดก็เพราะว่าความเข้าใจผิดหลงเข้าใจไปสำคัญไปว่าอะไรอะไรที่เนื่องด้วยกายนี้มันคือตัวเราทั้งสิ้น ต่อเมื่อมาฝึกดูฝึกรู้เห็นความจริงอยู่อย่างนี้นะ มันก็จะเกิดความ มันก็จะเกิดมุมมองใหม่เกิดการรับรู้ใหม่ ว่าลมหายใจเนี่ยไม่ใช่นะ มันเป็นแค่ธาตุลมมันมีแค่ภาวะพัดไหวพัดเข้าพัดออกเดี๋ยวก็ยาวเดี๋ยวก็สั้น แล้วจิตผู้รู้ผู้ดูอยู่เนี่ย มันก็ไม่ได้มีมโนภาพ ไม่ได้มีความรู้สึกว่าตัวมันเนี่ยเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิง มีชื่อเรียกว่าอะไรนามสกุลว่าอะไร มันมีแต่ภาวะรู้ว่างๆอยู่ในความว่างในความรู้นั้นน่ะนะไม่ใช่ความว่างความรู้แบบเปล่าประโยชน์แต่เป็นความว่างความรู้ที่เป็นพุทธิปัญญา คือมันสลัดมันกระเทาะเอาอุปทานออกไปว่านี่คือฉันนี่คือตัวเรานี่คือกายของเรา ถ้าหากว่าใคร สามารถนั่งสมาธิ แบบอานาปานสติอย่างนี้ได้นะแค่ครั้งเดียวเท่านั้นแหละมันก็จะสามารถใช้เป็นตัวตั้งใช้เป็นหลักสังเกตนะในชีวิตประจำวันต่อไปได้ด้วย